สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม All Star กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วซึ่งผมหายไปนานนะครับ ที่ผมหายไปนาน เป็นเพราะว่าผมไปเที่ยวที่ชะอำนะครับ แล้วผมได้ลงคลิปไปเที่ยวที่ชะอำเลยนะครับ เชิญไปดูใต้ที่คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวสึนะนะครับ สึนะร่าง4ดาวนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ มันจะมีออฟหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถทำให้มันเป็น6ดาวเนี่ยครับ ซึ่งผมจะไปรีวิวหลังจาก รีวิว4ดาวนี้เสร็จนะครับ เราจะได้สึนะมาตอนที่ ชั้นที่ 44 นะครับ ส่วน ออฟไอ้นี่นะครับ ที่จะทำให้สึนะเป็น6ดาวนะครับ จะอยู่ที่ชั้นที่ 96 นะครับ หรือไทยที่ 96 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลาสิครับ ก่อนที่จะไป รีวิวเจ้าตัวสึนะ4ดาวนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ Let's go ซึ่งร่างนี้นะครับ มันเป็นร่างตอนที่ โดนรีบอร์นยิงนะครับ ด้วยกระสุนดับเครื่องชนนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของรีบอร์นนะครับ จะรู้ว่าร่างนี้มันจะออกมาในภาคแรกนะครับ ซึ่งผมจะเรียกร่างนี้ว่า ร่างบ็อกเซอร์นะครับ ซึ่งร่างนี้นะครับ ค่าวางนะครับอยู่ที่ 450 นะครับ วงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ระยะก็จะอยู่ 25 นะครับ การโจมตีวิก็จะอยู่ที่ 6 วินะครับ damage ก็จะ 1,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น 6 ดาว น่าจะอลังการกว่านี้นะครับ เพราะ ถ้าเกิดดูดีๆนะครับ ในอนาคตนะครับ สำหรับคนที่เคยดู รีบอร์นะครับ ในอนาคตสึนะน่าจะเก่งกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ร่างมันเป็นร่างตอนที่แบบว่า เป็นร่างที่แบบว่ายังไม่เก่งมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับร่างนี้ถ้าใครเคยดูนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า เป็นการหมุนแล้วก็เตะลงไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มีตัวหลุดแล้ว มาดูกันอีกรอบนะครับ นี่ครับ หมุนเตะอย่างนี้นะครับ โจมตี6วิถือว่าช้าอยู่นะครับ ไปนะครับใช้เงิน500นะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 1,350 นะครับ และอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 1,765 นะครับ อัพขั้นที่ 4 นะครับจะเปลี่ยนการโจมตีนะครับ ใช้เงิน 2,000 และขั้นนี้เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ วงก็จะอยู่ที่ 55 นะครับ damage ก็จะอยู่ที่ 7,020 นะครับ จะโจมตีเป็นกลวยนะครับอย่างนี้นะครับ เรามาดูกัน เป็นการพุ่งเข้าไปชนเลยนะครับแอนิเมชันอาจจะดูแบบง่ายๆไปหน่อยนะครับ มาดูกันอีกพุ่งเข้าไปชนเลย แบบตรงๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูการบั๊กของมันเลยดีกว่าว่าจะ damage เท่าไหร่ damage ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 15,373 นะครับ แล้วเราก็จะไปรีวิวเจ้าสึนะร่างอนาคต 6 ดาวกันเลยดีกว่า ว่ามันจะเท่และเฟี้ยวแค่ไหนกันนะครับ คลิปนี้ เป็น EP ที่ 1 นะครับ ซึ่ง EP ที่ 2 จะมารีวิวเจ้าสึนะ ร่างอนาคต และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อน ซาโยนาระ
Is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain. Don't wait, take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like, yeah. Said you like your eggs with a little sunny side, yeah. Said you make them beg 4 seconds every time, yeah. I'm here to feel your legs all tangled up and all I know is.